ไม่เจอกันนานเลยนะครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ <laughs> พอดีวันนี้เป็นวันพักนะครับ <laughs> เมียให้พักผ่อนหนึ่งมื้อนะครับ ว่าจะนอนไม่หลับปะ ผมก็เลยพาลงสวนทุเรียนนะครับ ผมพาไปดูสวนทุเรียนผมสวนที่จะ ทำลูกแล้วก็ทำดอกปีนี้นะครับ ส่วนทุเรียนเล็กเนี่ยผม จริงๆมันมีเรื่องปลีกย่อยหลายเรื่องที่ผมอยากทำอยู่เนาะแต่ก็ ไม่ได้มีเวลา แต่ผมคิดว่าโดยรวมน่าจะโอเคนะครับ ฝนตกดีแบบนี้ผมว่าทุเรียนเล็กสวยครับ แตกยอด สวยๆเลยแหละ กลับมาที่เรื่องสวนทุเรียนใหญ่กัน ก่อนที่ผมจะพาไปดู ต้นทุเรียนของผมนะครับ ผมได้ตัดสินใจแล้วนะครับ เรื่อง ทำลูกทำดอกทุเรียนปีนี้นะครับ เนื่องจาก สภาวะราคานะครับ ในปีที่แล้วเนี่ย มันผันผวนนะครับ เราจะไป ทุ่มสุดตัวก็ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเด็ดขาดนะครับ ว่าจะทำทุเรียนนะครับ บ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้มันสวนใหญ่เด้นี่70ต้นนะครับ70ต้น ก็ไม่ได้ทำเล่นๆนะ เวลาผมพูดเล่นๆ ก็จะมียูทูบเบอร์คนอื่นเอาคลิปผมไป แล้วก็มาบัฟผมนะครับ ว่าผมทำเล่นๆบ่ได้ให้เล่นไปสิเฮ็ดเล่นเฮ็ดอีหลีนี่แหละเพียงแต่ผมจะใช้ อินทรีย์นะครับ อินทรีย์ ทั้งหมดเลย ในเมื่อมาอย่างนี้แล้วก็ไปให้สุดทางนะครับ แม้แต่ปุ๋ยเคมีสูตร8 24 24 นะครับ ผมก็จะไม่ใช้นะครับบ่ใส่แล้วก็บ่ใส่น้ำนะครับ เอาเป็น เน้นไปทางดินนะครับ แต่ผมก็มีวิธีในกระบวนการของผมนะที่จะทำให้ กระตุ้นให้เขาออกดอกได้นะครับ ใบนี้นี่มันเป็นแตกยอดอ่อนมาแล้วเนาะครับ แป๊บหนึ่ง ในความเป็นจริงเนี่ยอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องใส่8 24แล้วนะครับ จากยอดตรงนี้นี่อีกแป๊บหนึ่งไป8 24แล้วก็ถ้าใบนี้เนี่ยเข้าช่วงเพสลาดนะครับ เพสลาดเกือบหมดทั้งต้นแล้วเนี่ยก็ต้องไป โฉบสารนะครับ โฉบสารแพคโค ผมจะพิจารณาดูอีกทีว่าผมจะโฉบสารแพคโคไหมแต่ว่า8 24 24ผมจะไม่ใช้นะครับ ผมจะบ่ใส่8 24แล้วก็เรื่องสารแพคโคผมจะดูจากอะไรนะครับ ดูจากฝน เยอะไหมนะครับ ขั้นฝนบ่หลายนะครับ แล้วก็อากาศเย็นไหมถ้าเกิดว่าเข้าหน้าหนาวเร็วนะครับ ในช่วงที่ต้นทุเรียนผมใบตันพอดี สารผมก็จะไม่โฉบนะครับ อาหารผมก็เสียบ่สะสมนะครับ เอาเป็นแบบ ในเมื่อมาแล้วก็ไปให้สุดทางนะครับ ไปให้สุดทาง เชิญตามสบายนะครับ เรา ร้านเคมีเกษตรทั้งหลาย เชิญด่าได้เลยนะครับ แล้วก็มาดู ปลายปีกัน มาดูผลผลิตหลังจากที่มันออกไปแล้วนะครับว่า เจ้าได้เงินจักบาทนะครับแล้วก็เอาไปให้ ค่าปุ๋ยค่ายาไปจักบาทนะครับส่วนผมสิเหลือจักบาท ด้วยต้นทุนที่ต่ำนะครับยังไงผมก็ต้อง คิดว่าผลผลิตก็จะ 100% อยู่นะ บ่แม่นเฮ็ดเล่นนะบ่แม่นว่าสิให้เอาดอกต้นละ 2-3 ดอกดอกเต็มต้นนะครับแขวนเต็ม พิกัด 100% นะครับ เพียงแต่ผมบ่ใส่ สูตรสะสมอาหาร8-24ซื่อๆนะครับ แล้วก็จะใช้ปุ๋ยเคมีน้อยมากนะครับในส่วนที่มันทำวิธีอื่นไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับมันไม่มีสูตรระบุอยู่ข้างกระสอบนะครับ ทำให้ในบางช่วงเวลามันใช้ยากนะครับ ช่วงที่จะทำเบ่งพูนะครับ ช่วงที่จะสางเม็ด เบ่งพู บอกก่อนว่าสูตรนี้นะครับสูตรที่ผมจะทำเนี่ยผมคิดว่าคิดในใจแล้วก็มี ที่ปรึกษาแหละมีอาจารย์มีครูบาอาจารย์มาเหมือนกันนะครับ ทุเรียนมันสิเปลือกบางมากนะครับเปลือกบาง บาง เปลือกบางอะบางมากบางเป็นกระดาษเลยล่ะครับเปลือกบางเนื้อหนักนะครับเนื้อหนัก รสชาติดีนะครับ ทั้งหวานไม่มากแต่มันเยอะนะครับมัน อร่อย แน่นอนนะครับ ส่วนวิธีการต่างๆเนี่ยปีนี้ผมจะไม่พูดอะไรเลยนะผมแค่จะมาเกริ่นเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำลาย <laughs> เฉยๆนะ ผมจะยังไม่สอนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ยังคำงูงูปลาปลาไปแต่บอกไว้ก่อนว่า ในเมื่อผมเดินมาทางนี้แล้วนะครับเดินมาทาง <laughs> ทางขวางโลกนะครับโทษทางที่คน มักดานะครับ <laughs> จะกลับไปทำเหมือนปกติเขาก็นอนไม่หลับนะครับปกติคนด่าก็นอนไม่หลับ <laughs> เอาเป็นว่านะครับปีนี้ก็คือเต็มระบบ อินทรีย์เต็มระบบนะครับอินทรีย์เป็นเต็มระบบ บอแมนเกษตรอินทรีย์นะเดี๋ยวสารไอ้กำจัดแมลงแล้วก็ เพี้ยเหมือนเดิมนะครับขาดบ่ได้นะครับ โอ้นอนจอลูกจอยังนี่บ่ได้เลยครับต้องดูแลเต็มที่นะครับ ผมว่า โอเคอยู่นะ มันพร้อมมาก ผมก็พร้อมโพด ตัดแต่งกิ่งแต่ก่อนหมู่ ใบมา3ใบ หนาอึกตึกก็ยังบ่หอดยามเอาดอกอยู่ <laughs> ตัดอีก ตัดแต่งกิ่งอีกรอบนึง <laughs> ใบก็ยังมาหนาอีกโอ้ย อันนี้ละมันฝ่าโหดตื่นเต้นลายไปแต่ อันตัดแต่งกิ่งแต่ก่อนหมู่นะครับไม่ได้หนานะครับอันข้างในมันบ่ได้อันนี้นะครับข้างในมันโล่งอยู่นะครับแต่ว่า หยอดมันออกมาหลายใบมันก็หนาคือเก่านะครับสูตรนี้ พยายามรักษาไว้แค่ให้3ใบนะครับมันจริงๆผมเห็นแต่ก่อนหมูเด้เพราะว่าสวนนี่เป็นสวนทำทุเรียนปีแรกเนาะ คนอื่นเขายังแขวนลูกอยู่ตัวผมนี่ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ เริ่ม เก็บอาหารทำใบเขียวแล้วนะครับแต่ก่อนหมู พอหอดใบที่2แค่นั้นครับหนาตึบครับอยู่บ่ได้ <laughs> ตัดอีกรอบนึงครับตัดอีกรอบนึงอันนี้นี่นะครับเริ่มโล่งแล้วเริ่มโอเคนะอันนี้เป็นใบสุดท้ายแล้วนะใบนี้แหละที่จะ ใบนี้ตันก็ จะออกดอกแล้วนะครับจะออกดอกแล้ว ได้บ่ได้ผมสิมาเว้าสู่ฟังนะครับ อันนี้เป็นแผนแรกผมที่ก็คือตั้งใจเลยก็คืออินทรีย์นะครับทำอินทรีย์ เนาะสะสมอาหารกับอินทรีย์ ทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สำเร็จนะครับถ้าเกิดว่า แผนนี้บ่สำเร็จมันก็จะจำเป็นล่ะครับจำเป็นที่ต้อง กลับไปหาเคมีนะครับเพราะว่ายังไงผมพลาดไม่ได้ปีนี้ผมมีโอกาสนะครับมีโอกาส ที่จะเรียกดอกได้3รอบนะครับแล้วก็ผมไปเช็คพยากรณ์อากาศมาแล้วนะครับ ธันวาพฤศจิกาเนี่ยเริ่มหนาวอุณหภูมิ17 18 20ลงมาแล้วนะครับแต่ว่ามีฝน ปะปลายแต่ว่าธันวามกราหนาว อากาศหนาวเลยฝนไม่มีนะครับเหมาะมากรอบแรกขั้นพ้นผ่านนะครับยังไงผมก็ยังมี รอบ2รอบ3แผน2แผน3แต่แผนแรกนี่ขอทำตามใจก่อนเนาะ8 24กับบอไซครับ0 5 2 3 4กับบอฉีดครับ คน <laughs> มาทางขวางโลกแล้วก็ไปให้มันสุดเนาะไปให้มันสุดครับเดี๋ยว แล้วปีนี้ละ แล้วปีนี้ผมจะสรุปรวบยอดแล้วก็มา บอกสู่ฟังปีหน้าไปด้วยกันด้วยการทำทุเรียน อุตสาหกรรม ให้มันได้เกรด AB แต่ว่าต้นทุนต่ำมันสิเป็นไปได้บ่ผม สิลองเบิ่งผมสิลองไปก่อนนะครับคันใดผลบ่ได้ผลแล้วก็มียังต้องปรับปรุงเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ คลิปนี้ก็ต่างเอาต้นทุเรียนมาให้ดูนะครับ ยอดสุดท้ายแล้วนะแดงๆแล้วครับนี่แดงๆแล้วครับ ยอดแดงและยอดนี้แหละครับยอดนี้แหละยอดนี้ตันก็คือดอกมาแล้วนะครับ โอเคขอบคุณครับผม สวัสดีครับ มาตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิป <laughs> ขึ้นหอดก็เลยพาก็เลยไม่ไปถ่ายรูปนะครับแล้วก็มาเฮ็ดคลิปนะครับสวัสดีครับ